การออกแบบพื้นที่อย่างนี้นะครับ ก็จะ ช่วยในเรื่องของการ save ต้นทุนได้นะครับ การออกแบบพื้นที่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการ วางแผนนะครับ ต้นทุนต่างๆนะครับ ทำเป็นระบบน้ำนะครับ ก็คือสูบตรงนี้ นะครับ ไปเติมฝั่งโน้นนะครับ ก็คือเป็นระบบ ใส่ปั๊มตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของการอ้วนข้างในนะครับ ข้อดีก็คือเราจะนำดินจากที่การขุดอ้วนๆตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเสริมตรงนี้นะครับ ให้สูงขึ้นนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะ สามารถที่จะ ยกที่พักอาศัยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่สามไร่นะครับ เจ้าของที่นะครับมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่เกือบๆสามสิบไร่นะครับ แต่แบ่งทำประมาณสามไร่นะครับ ก็จะ เป็นพื้นที่โคกกับหนองนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ พื้นที่สามไร่ นะครับ ก็จะแบ่งโฟกัสทำเป็นพื้นที่หนองนะครับ แล้วก็ขุดดินจากหนอง ขึ้นมาทำโคกนะครับ ยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ เราทำการขุดไปนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายการขุดก็คือบ่อน้ำโมเดลขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ มีความลึกอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ แล้วก็ เจาะสะดือน้ำลงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ ขนาดใหญ่รอบพื้นที่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ พาพี่ๆไปรับชมนะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ ก็มีขนาดยาวนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ความกว้างโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ สิบห้า เมตรถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็จะ เป็นทรงโมเดลออกไปนะครับ ก็ดินส่วนใหญ่นะครับที่เราขุดนะครับ เราก็จะนำมาถมในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบ เมตรเลยนะ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ เมตร บางที่ก็ สามสิบ เมตรนะครับ ก็จะมีที่อ้วน ที่แคบนะครับ นี่นะครับ ก็ขุดเสร็จก็จะ เจ้าของที่ก็เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้แผงสี่แผงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นระบบบาดาลนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทำระบบอะไรครับนี่
ปั๊มจากตรงนี้
อ๋อ ก็คือปั๊มตัวนี้ไปนู่น
ใช่
อ๋อ
เข้าเข้าในระบบท่อ
เป็นเป็นการลักน้ำหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่
ต้องใช้ปั๊มอีก
ผมผมมีปั๊มแล้ว
อ๋อ นี่ปั๊มตรงนี้
ใช่
อ๋อ
ปั๊มจากตรงนี้ขึ้นไป
ไปเติมบ่อหัวใจ
ต้นไม้ใช่
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นที่พักน้ำ
ที่พักน้ำ
ใช่
อืม ครับ เห็นว่าตรงนี้น้ำเค็มนะครับเนาะ ประมาณเจ็ดสิบเมตร
ใช่
ลงไปเจ็ดสิบเมตรเจอน้ำเค็มนะครับ ก็เลยใช้อ่าฟางหรืออะไรนะครับ ตรงนี้
ใช้ฟางใช้
ใช้ ใช้
ขี้วัว
ใช้ฟางกับขี้วัว
ใช่เอาไป
ลงไปบำบัด
ไปบำบัด
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นระบบน้ำนะครับ ก็คือสูบตรงนี้นะครับ ไปเติมฝั่งโน้นนะครับ ก็คือเป็นระบบใส่ปั๊มตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เราจะมาเติมตรงนี้นะครับ ไหลลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ เลยไม่ไหล เดี๋ยวแดดแรงๆก็จะน้ำก็จะไหลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็รถนะครับจะขับเข้ามาจากพื้นที่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ ก็ขับอ้อมมานี้ได้นะครับ พื้นที่โคกข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็จะขุดสามชั้นนะ ในชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามก็จมน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสะดือน้ำนะครับ นี่นะครับ ขับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็อ้อมไปฝั่งโน้นได้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่โคกเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาข้าวนะครับ แปลงเกษตรต่างๆ ก็คือเรายังคงไว้คงเดิมนะครับ แต่เราจะมาเน้นในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะทำเป็นพื้นที่โคกกับหนองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทรงโมเดลนะครับ ทรงยาวนะครับ เพื่อจะนำมวลดินที่เราขุดนะครับ จากบ่อตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเสริมระดับรอบพื้นที่นะครับ การขุดบ่อน้ำแบบนี้นะครับ ก็ดีก็คือเราสามารถที่จะนำดินที่เราขุดทรงยาวตรงนี้นะครับ มาเสริมดินรอบพื้นที่ได้นะครับ โดยการไม่ต้องทอยดินนะครับ ตัวนี้ก็จะ save ต้นทุนในเรื่องของการไม่ต้องใช้รถบรรทุกในการทอยดินถมที่นะครับ แต่ถ้าเราขุดอ้วนๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แล้วอยากไปถมตรงนู้นนะครับ เราก็ต้องทอยดินจากตรงนี้ไปถมตรงนู้นนะครับ ก็จะมีต้นทุนในส่วนของการทอยดินนะครับ แต่การออกแบบพื้นที่อย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการ save ต้นทุนได้นะครับ การออกแบบพื้นที่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการวางแผนนะครับ ต้นทุนต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะพามาชมในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ โดยประมาณนะครับ เราก็ทำการตัดชานดินทรายนะครับ ให้ต่ำลงนะครับ ตัวนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายด้วยนะครับ ที่จริงดินทรายจะอยู่สูงขึ้นอีกประมาณ สามสิบ เซนนะ ทีนี้เราลอกดินทรายตัด slope นะครับเรียกว่าตัด berm ให้ต่ำลงนะครับ หรือว่าการตัดชานดินทรายนะครับ ตัวนี้ก็ก็คือเสยดินทรายขึ้นนะครับ มาไว้ข้างบนนะครับ ให้คงเหลือตรงตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ พอเวลาฝนตกลงมาเนี่ย ก็จะไม่ทำให้ทรายลงไปกลบบ่อนะครับ ก็คือจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับบ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินดานนะนะครับ ออกสีแดงๆ เรียกว่า ดินตับม้าหรือดินตับควายนั่นเองนะครับ หรือว่าดินตับเต่านะครับ ก็แต่ละพื้นที่ก็เรียกแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจก็จะอยู่กลางพื้นที่นะนะครับโซนนี้ก็จะ เป็นโซนพักศาลาริมน้ำนะครับ เป็นที่จัดสรรของครอบครัวนะครับ ที่พักอาศัยหลักๆก็จะอยู่โซนนี้นะครับ นี่นะครับ ที่พักอาศัยที่เป็นกระต๊อบอยู่แล้วนะครับ ที่พัก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สวนต่างๆนะครับ นี่ถัดมาตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ แล้วก็ คลองไส้ไก่นะครับ ตัวนี้เราจะขุดใหญ่หน่อยนะนะครับ ก็ เอาไว้เป็นพื้นที่เลี้ยงปลาได้นะครับ แล้วก็พายเรือรอบได้พื้นที่ได้นะครับ ก็คือ สามารถที่จะเก็บน้ำได้นะครับ เลี้ยงปลาได้ นะครับ คล้ายๆเป็นคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่หรือว่าคลองกระเพาะหมูนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีอ้วนเข้าในนะครับ ข้างนอกเรายังคงตรงนะครับ แต่ข้างในเราจะอ้วนเข้านะครับ ข้อดีก็คือข้างนอกเนี่ยมันเป็นเขตแดนนะครับ หรือว่า พื้นที่ที่ให้รถวิ่งสัญจรนะครับ เวลาเราวิ่งสัญจรเนี่ยก็จะขับง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการอ้วนข้างในนะครับ ข้อดีก็คือเราจะนำดินจากที่การขุดอ้วนตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเสริมตรงนี้นะครับ ให้สูงขึ้นนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะ สามารถที่จะ ยกที่พักอาศัยนะครับ สร้างที่พักอาศัยศาลาริมน้ำหรือว่าที่ จัดกิจกรรมสวนป่าได้นะครับ แคมปิ้งต่างๆก็ได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะ มีโปรเจกต์ในเรื่องของการ ทำแคมปิ้งนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ประมาณหนึ่งงาน แล้วก็มีบ่อหัวใจตรงนี้นะครับ เป็นโมเดลสวยๆนะครับ ก็ถือว่าคล้ายๆเป็นเกาะ ได้เลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการออกแบบพื้นที่ได้นะครับ ก็จะขุดเป็นพื้นที่โคกกับหนองนะครับ ในส่วนของที่นาเราก็ยังไม่ขุดนะครับ ก็แบ่ง ทำปกตินะครับผม นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีรายการขุดเพิ่มเติมก็คือจาก งานตรงนี้ก็คือมีงานเพิ่มตรงนั้นนะครับ ก็คือ ทีแรกนะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นทางเข้าแคบนะครับ เราเลยแนะนำในส่วนของการ ขุดคลองไส้ไก่นะครับ นำดินขึ้นมาทำถนนนะครับ ให้กว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นให้สูงขึ้นนะครับ ก็คือข้อดีของการขุดคลองก็คือเราจะได้ดินอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ มีพื้นที่เก็บน้ำด้วยเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ได้ดินขึ้นมาทำถนนให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของการขุด คลองแล้วได้ดินขึ้นทำคันล้อมแล้วก็ถนนนะครับ แต่ถ้าเราลอกหน้าดินนะครับ ก็จะได้แค่หน้าดินมาถมนะครับ เราก็จะเสียในส่วนหน้าดินทำนาไปด้วยนะครับ ผมเลยแนะนำในส่วนของการขุดคลองไส้ไก่ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ดินมาทำเป็นถนนนะครับ แล้วก็ได้คลองเก็บน้ำด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ สามไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลผักแพวนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจงานขุด ออกแบบพื้นที่นะครับ ปรึกษาสอบถามก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ขึ้นมาให้พี่ๆได้ add ไลน์นะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกน้องนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกน้องนาโคกน้องนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล โคกน้องนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกน้องนาโมเดล มีผลผลิตให้กินใช้ทุกคืนวันมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกน้องนา